เอริก เทนฮากเลือกมาเองกับมือเปิดโผ 5 แข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับมอบหมายเป็นคณะทำงานช่วยเหลือบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์กัปตันทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการ เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์เลือกมาเองกับมือเปิดโผ 5 แข้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ได้รับมอบหมายเป็นคณะทำงานช่วยเหลือบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการของสโมสรก่อนหน้านี้กัปตันทีมนั้นคือแฮร์รี่ แม็กไกวร์กาหลังชาวอังกฤษที่ได้รับการแต่งตั้งในยุคโอเลกุนนาโซนชาเทนเนอร์ชาวนอร์เวย์ในปี 2020 ทว่าในระหว่างนั้นตัวเขาถูกค่อนขอดถึงความเหมาะสมในตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้มาโดยตลอดจนกระทั่งตัวเขาถูกริบปลอกแขนกัปตันทีมไปแล้วล่าสุดจากการที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสขึ้นเป็นกัปตันทีมคนใหม่แล้วทางด้านของเอริก เทนฮากผู้นำเหล่าทัพปีศาจแดงได้มอบหมายให้อีก 5 แข้งดังอย่างคาซิเมโร่กองกลางชาวบราซิล ราฟาเอล วารานประการหลังชาวฝรั่งเศสมาคัส แรดฟอร์ดดาวยิงชาวอังกฤษลูคอนแบ็กซ้ายชาวอังกฤษและทอมฮีตันนายทวารชาวอังกฤษร่วมเป็นทีมงานช่วยเหลืออดีตดาวเตะสปอร์ติงลิสบอนวัย 28 ปีช่วยกำหนดทิศทางทีม